นี่ถ้ามีตำรวจคนไหนรับเงินจากการแต่งตั้งนะ ผมพูดแบบหยาบๆเลยนะ โง่สุดๆ โง่สุดๆ การกล่าวหาว่า ผมอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องรับเงินรับทอง ผมเคยประกาศนโยบายเมื่อวันที่1 ตุลาคมว่า ปูอย่ากินเลือดปู นั่นหมายความว่า เตือนไว้แล้ว ว่าอย่าได้กระทำในเรื่องเอาการแต่งตั้งมาหาผลประโยชน์โดยมิชอบ เมื่อกี้ก็พูดแล้วครับ ว่าถ้าผู้ใด ดำเนินการแต่งตั้งแล้วหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง แล้วมีหลักฐานอย่างชัดเจน ผมไม่เลี้ยงจริงๆ ส่งมายังไงก็ได้ นะครับ ที่มีหลักฐาน ว่ามีตำรวจนายใดตั้งโต๊ะ นายใดบอกรับเงิน ผมพูดตรงๆนะ นี่ถ้ามีตำรวจคนไหนรับเงินจากการแต่งตั้งนะ ผมพูดแบบหยาบๆเลยนะ โง่สุดๆ โง่สุดๆ เนื่องจากข่าวก็มีผมก็กำชับ แล้วมันเป็นเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับองค์กรและหน่วยงานนั้น